สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับวิธีการแชร์ปฎิทินของเรานะครับให้กับเพื่อนร่วมงานนะครับหรือบุคคลภายนอกนะครับ เพราะว่าตัวปฎิทินเองของ Google เนี่ยครับหรือที่เรียกว่า Google Calendar เนี่ยโอเคเป็นเหมือนกับเลขาส่วนตัวที่คอยช่วยนะครับในการที่นัดหมายของเราไม่ให้พลาด เวลาที่เราตั้งไว้จะมีการแจ้งเตือนช่วยเราได้เยอะทีเดียวเลยใช่ไหมครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ย เราไม่ได้ทำงานคนเดียวบางทีเราอาจจะต้องการแชร์ให้เพื่อนร่วมงาน หรือบุคคลภายนอกทราบว่าเราว่างหรือไม่ว่าง โดยที่ไม่ต้องโทรมาถามหรือส่งอีเมลมาหาเราเนี่ยฮะผ่าน Calendar เนี่ยได้ง่าย ๆ เลย วิธีการง่ายๆครับในขั้นตอนแรกเนี่ยให้ทุกท่านเนี่ยเข้ามาในหน้าจอของ Google Calendar ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยครับโดยพื้นฐานเขาจะมีเจ้าตัว Calendar Default ที่เป็นชื่อของเราอยู่นะครับ Calendar Default ที่เป็นชื่อของเราอยู่นะครับให้เราเนี่ยนะครับทำการเลือกนะฮะลูกศรชี้ลงตรงนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยฮะเขาจะมีคำว่าตรงนี้ฮะ share this calendar ครับ share this calendar พอเลือกเสร็จปุ๊บนะครับเขาจะเข้าสู่หน้าจอของการ setting ครับ ตรงนี้ฮะจะมีหัวข้อที่เขียนว่า share this calendar with other ครับ ถ้าเรามองว่าเราอยากจะแชร์ calendar เนี่ยเป็นแบบสาธารณะเลยนะครับ public ใครก็ได้นะครับ สามารถ add calendar เราไปดูได้นะครับ เราก็เลือกตรงนี้ครับ แล้วก็หัวข้อตรงนี้จะมีหัวข้อว่า see all event หรือว่า see only free busy ครับ ถ้าเราเลือก see only free busy ก็หมายความว่าในปฏิทินที่เราแชร์ไปนะครับ มันจะมีรายละเอียดอยู่ใช่ไหมครับ เขาจะไม่โชว์ว่าเรามีmeeting หรือว่ามีทำประชุมอะไรนะฮะเขาจะเขียนแค่ว่าเรา busy หรือ free แค่นั้นเองนะฮะไม่ไม่มีบอกรายละเอียดก็คือแค่โชว์ให้เห็นว่าเราว่างไม่ว่างแค่นั้นเองครับอ่าอันนี้คือลักษณะของการแชร์แบบ Public นะครับ แต่ถ้าเราต้องการจะแชร์เฉพาะในองค์กรนะครับ default เขาจะเลือกไว้ให้อยู่แล้วนะครับ แชร์ตัวนี้นะฮะในองค์กรแล้วก็เลือกว่าจะแชร์ทั้งหมดหรือว่าจะแชร์เฉพาะ free busy นะครับอ่าโอเคนะครับ แล้วในส่วนที่สามเนี่ยครับเป็นลักษณะของการแชร์เฉพาะบุคคลนะครับอย่างเช่นเราต้องการจะแชร์เฉพาะคนในองค์กร หรือว่าเฉพาะคนนอกองค์กรอะไรก็แล้วแต่เราก็สามารถที่จะนะครับใส่นะฮะอีเมลนะครับของคนที่อยู่ภายในหรือภายนอกองค์กรได้แล้วก็กำหนดสิทธิ์เพิ่มเติมด้านขวามือได้ครับว่าจะให้เขาเนี่ยมาโอเค make change อ่าแล้วก็ manage sharing ได้เปล่าคือเหมือนกับมาสร้าง calendar มาทำเปลี่ยนแปลงข้อมูลในในในตัว calendar ของเราได้เลยครับอ่านะครับแล้วก็แชร์ต่อได้ด้วยนะครับแต่หัวข้อที่สองนี่คืออ่า change event อะไรได้อย่างเดียวนะครับหัวข้อ default ที่เขาเลือกคือดูได้อย่างเดียวโดยเฉพาะ event หรือสุดท้ายนะครับคนที่เราจะแชร์ให้ตรงนี้นะฮะเห็นแค่ว่าเราว่างหรือไม่ว่างแค่นั้นเองนะครับ จากนั้นนะครับก็เพียงแค่ save นะครับแค่นี้นะฮะ Calendar ของเรานะครับก็จะถูกแชร์นะฮะไปที่คนที่เราต้องการหรือ Public นะฮะแล้วนะครับแล้วแต่เราจะเลือก Option เลย ง่ายนิดเดียวครับลองนำไปใช้กันดูนะครับ โอเคนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับ สวัสดีครับ